อ่าให้คุณให้คุณป้าไปเลย ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่าให้คุณป้ายกเลยให้ยกไปเลย คุณป้าลบพอไหมฮะยกไปทั้งปอนเลย ยกไปทั้งปอนเลย ป้าลบมือไม่ต้องสั่นนะ ป้าลบมือสั่นขอบคุณป้าลบมากครับ ครับอ่าอีกท่านหนึ่งใครเอ่ย
นี่ผู้โชค
อ้าวโอ้โหนี่เอง พี่พี่อีฟ
ยอด
พี่อีฟ เดี๋ยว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 ยัง
ยังยัง
เดี๋ยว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  อ่ะ เอาเอา เดี๋ยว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  เออให้พี่อีฟไปเลยให้พี่อีฟไปพี่พี่ถือไปท่านเอาพี่
ป้อนคืนด้วยครับป้อนคืนด้วยครับ
มีการเลือกด้วยเขาจะแกล้งสักหน่อย
เลดเวลเวท
อ่าพี่ถือไปเลยครับถือไปทานตรงนู้นเลย
สุดยอดครับผม
อ่าเดี๋ยวนี้ก็ ตัด ตัดครึ่งใหญ่ไปเออ